คุณผู้ชมครับล่าสุดมีประเด็นของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังอีกเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ คนกำลังแชร์ต่อบอกต่อพูดถึงกันอย่างกว้างขวางนะครับ เนื่องจากกังวลนะครับว่าจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวคนไทยนะครับที่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น อาจจะโดนมองว่าทำลายภาพลักษณ์เป็น บรรยากาศหรือว่ามาตรฐานมารยาทการท่องเที่ยวที่กระทบต่อคนไทยต่อประเทศไทยเลยนะนั่นก็คืออินฟลูเขาไป ถอดเสื้อนะแล้วก็ไป เต้นโชว์อยู่ที่ร้านรอสัน ซึ่งมีวิวของภูเขาไฟฟูจิเนี่ยนะชื่อดังเลยเป็นวิวที่สวยไม่ใช่แค่ประเทศไทยต่างประเทศเขาก็ชอบไปกันนะครับ ไปถอดเสื้อแล้วก็ไปเต้นโชว์นะมีการเอาคลิปมาลงมียอดวิวคนไปดูเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ว่าภาพลักษณ์อยู่ตรงไหนนะมันจะส่งผลกระทบ ต่อการท่องเที่ยวของคนไทยที่ไปญี่ปุ่นหรือไม่ หรือบางคนเนี่ยพูดถึงขนาดที่ว่ามันจะลุกลามไปถึงขนาดที่ญี่ปุ่นอาจจะต้องมีคำสั่งหรือมาตรการบางอย่างออกมาเพื่อไม่ให้กระทบกับมาตรฐานการท่องเที่ยวของเขา ซึ่งอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง และก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าคนญี่ปุ่นนั้นเขามีระเบียบกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าอินฟลูคนดังกล่าวเนี่ยจะว่ากันอย่างไร เพราะล่าสุดเนี่ยก็จะมีการตอบคอมเมนต์แล้วก็อธิบายบรรดาคนที่เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยนะครับตามสไตล์ของเขาอยู่อ่ะเดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่ามันจะกลายเป็นดราม่าที่ลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้หรือไม่นะครับคุณผู้ชมล่ะครับเห็นแบบนี้แล้วเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร ก็แชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเข้ามาดูครับ